ธัมมาสโลกาธิปติสหัมปติ กดัญชเลียนทิวลังอายาจาภาสันติทะสัตตาปรสักขาธาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัสสา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ชีวิตัง พยาธิกาโร เทหนะนิเขปนัง คติติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในงานฌาปนกิจศพ ของนายฉลามเอื้อไพจิตร หรือคุณฉลามเอื้อไพจิตรนะ ผู้ที่ ได้ถึงแก่กรรม ได้ละโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ขอไม้ตัวนั้นนะ ไม้นะ <laughs> ซึ่ง คุณฉลามนี้เนี่ย เป็น ผู้บริหารบริษัท ทันใจการพิมพ์จำกัด อยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ตามที่ ได้ทราบ มาการถึงแก่กรรม ของคุณฉลามนี้เนี่ย เป็นการถึงแก่กรรมที่ เป็นไป เรียกว่าอย่าง ไม่นึกไม่ฝัน หรือไม่ได้คิดมาก่อน เพราะได้ทราบว่า ท่านไปทำ ธุระที่ กรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปถึงแก่กรรมที่นั่น โดยที่ ญาติพี่น้องทั้งหลายก็ ไม่ได้คิดมาก่อนว่า เหตุการณ์ ได้เกิดขึ้น อย่างกระทันหัน ทีนี้ในเมื่อท่านได้ถึงแก่กรรมแล้ว ก็ได้ นำร่างอันไร้วิญญาณ ของท่านนั้นน่ะหรือของคุณฉลามนี้น่ะ มาตั้งบำเพ็ญกุศล อยู่ที่ มูลนิธิอิรักเสียงตึง ที่ในเมืองร้อยเอ็ดของเรา ตั้งแต่ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ได้กำหนดที่จะทำการฌาปนกิจศพของท่านนั้น ก็คือวันที่สอง คือวันนี้นะ แล้วก็ได้นำ ร่างไร้วิญญาณของท่าน มาที่ฌาปนสถาน วัดสะทอง ซึ่งในขณะนี้ก็ได้ ขึ้นไป ตั้งไว้บน เมรุ เสร็จเรียบร้อย นะ ในช่วงที่ ตั้งศพ ของท่านที่มูลนิธิ ทางเจ้าภาพ ซึ่งมี คุณพ่อนะ สำเร็จเอื้อไพจิตรนะ พร้อมด้วย ญาติพี่น้อง ภรรยา ทุกท่าน ได้บำเพ็ญกุศลมาโดยลำดับ ก็คือได้ มีการถวายทาน การ สมาทานศีล แล้วก็ฟังพระสวดพระอภิธรรม ทุกวัน ซึ่งในการบำเพ็ญ กุศลในส่วนนั้น เรียกว่า บำเพ็ญกุศลในส่วนที่เรียกว่า ทานนามัย ก็คือการให้ทาน อันที่สองก็คือบำเพ็ญกุศลในส่วนที่เรียกว่า ศีลมัย คือการรักษาศีล มาทุกวัน ทีนี้วันนี้ ในเมื่อได้นำ ร่างไร้วิญญาณของท่านมาถึงเมรุแล้ว ก่อนที่จะได้ทำการฌาปนกิจ คือการเผาพูดภาษาง่ายๆก็กำหนดให้มีการบำเพ็ญกุศล อีกส่วนหนึ่ง นั้นก็คือ ให้มีการบำเพ็ญกุศล ในส่วนที่เรียกว่า ธรรมัสสวนะใหม่ ก็คือให้มีการฟังเทศน์หนึ่งกัน ก่อนที่จะได้ สลายร่างอะไรวิญญาณของท่านในโอกาสอันใกล้นี้นะ เพราะฉะนั้นการแสดงพระธรรมเทศนา ในวันนี้ อาตมา ก็จะขอชี้แจง ในส่วน ที่จะเป็นประโยชน์ กับท่านทั้งหลายที่มาร่วมในวันนี้ อยู่สามประเด็น ประเด็นแรกก็อยากจะพูดถึงผู้ที่ถึงแก่กรรมสักนิดหนึ่ง เรียกว่าเป็นการพูดในลักษณะภาษาพระเรียกว่า วิสาสิกธรรม นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็จะพูดถึง หลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนา ประการที่สามก็จะพูดถึงว่า วันนี้ที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้มาในงานฌาปนกิจศพของคุณฉลามนี้น่ะ ทำไมถึงต้องมามาแล้วได้อะไร นี่คือประเด็นที่จะนำแสดงในวันนี้ ประเด็นแรก ก็คือในส่วนที่เรียกว่าวิสาสิกธรรม คุณฉลามนี้น่ะ อาตมานี่เห็นมาตั้งแต่เป็นเด็ก เห็นตั้งแต่ ผู้ที่เป็นพ่อผู้ที่เป็นแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือโยมแม่ของคุณฉลามเนี่ย มีความคุ้นเคยกับอาตมา ในฐานะที่เป็นโยมวัดคนหนึ่ง แล้วก็อยู่ในตระกูลที่ ให้ความอุปถัมภ์ วัดสะทองนี้มาโดยตลอด ซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้านี่ก็มีแต่โยมวัดทั้งนั้นเลยนะ ลูกหลานญาติพี่น้องผู้ที่เป็นญาติพี่น้องของคุณฉลามอาตมาก็มีความคุ้นเคยเรียกว่ามีวิสาสิกธรรม คือความคุ้นเคยกัน แม้แต่โยมแม่ ของคุณฉลาม เมื่อถึงแก่กรรมก็ได้สั่งว่า ให้เอาศพมาเผาที่วัดสะทอง ก็ได้เอาศพมาเผาที่นี่นะคุณโยมพี่มุก นะเดี๋ยวนี้อัฐิของท่านก็อยู่ที่กำแพงอุโบสถวัดสะทองนี่แหละนะลูกสาวลูกชายที่ เมื่อก่อนก็มาเดี๋ยวนี้ก็มาประจำ นะมาทำบุญที่วัดสะทองมา บังสุกุลมาถึงวันสำคัญสำคัญก็มาทุกครั้ง นะก็มีความคุ้นเคยกันตลอด แล้วก็มีความคุ้นเคยในส่วนที่ได้สนับสนุน กับวิหารหลวงพ่อสังกัจจาย เพราะ โรงพิมพ์ทันใจการพิมพ์ ท่านได้เคยประวรณาไว้ตลอดว่า ถ้าใบเซียมซีที่วิหารหลวงพ่อหมดเมื่อไหร่นะ ให้บอกผม ผมจะพิมพ์มาให้ทุกครั้ง ท่านใดที่มาไหว้หลวงพ่อสังกัจจายเนี่ย ก็จะมาสั่นเซียมซีแล้วก็จะได้อ่านหนังใบเซียมซีที่นั่น อันนี้คือร้านทันใจ การพิมพ์ ที่มีความ คุ้นเคยแล้วก็ให้ความอุปถัมภ์ วัดสะทองวิหารหลวงพ่อสังกัจจายหรือ ที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งนั้นนะตรงนี้เนี่ยคือในส่วนมีความคุ้นเคยซึ่งกันและกันเรียกว่าวิสาสิกธรรมนะอันนี้ในส่วนที่หนึ่ง ที่นี้ในส่วนที่สอง ที่อยากจะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา เมื่อสักครู่นี้อาตมา ได้ ขึ้นภาษิต ก่อนที่จะได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่า ชีวิตัง พยาธิกาโล เทหนะนิเขปนังคติ ซึ่งภาษาบาลี สามสี่สี่ห้าบทนี้นะสี่ห้าคำนี้นะ มันอยู่ในบท ที่เรียกว่า อนิมิตกถา อนิมิตกถานี้เนี่ย เป็นกถาที่องค์สมเด็จหรือเป็นคำพูด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้ชี้แจงแสดงให้กับ พุทธบริษัททั้งหลาย ได้ทราบว่า สิ่งที่เป็นอนิมิตคือสิ่งที่เราไม่ทราบล่วงหน้า มีอยู่ ห้าอย่าง คือหนึ่งชีวิตัง ชีวิตังก็คือ การเกิดของเราเนี่ย เราไม่รู้ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราไม่รู้ว่าเรามาจากไหน เราเป็นสัตว์เดรัจฉานมาก่อนก็ไม่รู้ เราเป็นอะไรมาก่อนก็ไม่รู้ แต่พอเกิดขึ้นมาถึงรู้ว่าเราก็คือมนุษย์ นะ เราไม่รู้มาก่อนว่า ชีวิตของเรานั้นมาจากไหน นี้ประการที่หนึ่ง ทีนี้พอเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ไม่รู้เองว่า เราจะมีโรคอะไรขึ้นมาในตัวของเราบ้าง นะ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยพยาธิเนี่ย เราก็ไม่รู้ล่วงหน้า เรามาทราบทีหลังเพราะคุณหมอทั้งหลายเป็นคนบอกว่าท่านเป็นโรคนั้นท่านเป็นโรคอันนี้เราถึงทราบ เราไม่สามารถที่จะทราบล่วงหน้าได้เรียกว่าพยาธิ ก็คือไม่มี เครื่องหมายเรียกว่าอนิมิตนะ อันที่สามกาโล คำว่ากาโลในที่นี้ก็คือ เราไม่รู้ ล่วงหน้าว่า ชีวิตของเรานั้นน่ะ จะยืดยาวไปยังไง จะยืดยาวขนาดไหน ไม่รู้จะสั้นไม่รู้จะยาว นี่ เราก็ไม่มีไม่ทราบล่วงหน้า อันที่สี่ เทหนะนิเขปนัง คือเราก็ไม่ทราบล่วงหน้าว่า เราจะตายเมื่อไหร่ นี่เราจะตายเมื่อไหร่จะตายวันไหน ไม่สามารถที่จะทราบได้ อย่างคุณฉลามนี่ก็ ท่านคงไม่รู้ นะว่าท่านจะไปตายอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ถ้าท่านรู้ท่านคงไม่ตายนะคุณโยมทั้งหลาย นะคงไม่ตายนะแต่ที่ท่านไปเสียชีวิตอยู่กรุงเทพก็เพราะท่านไม่รู้ล่วงหน้าว่าท่านจะไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น นี่พระพุทธเจ้าบอกว่าความตายเนี่ยมันไม่มีนิมิต มันไม่มีมันไม่บอกล่วงหน้านะ เทหนะนิเขปนังไม่รู้ว่าจะตายที่ไหน จะตายบนเครื่องบิน จะตายอยู่ในน้ำหรือจะตายอยู่ที่บ้านหรือจะตายอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็ไม่สามารถทราบล่วงหน้าได้ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะ อันที่ห้าทีนี้เนี่ย ท่านบอกว่า พอตายแล้วเนี่ย คติ คือที่ไปนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปที่ไหน เราจะไป สู่สวรรค์หรือจะไปสู่นรกหรือจะไปสู่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ หรือจะไปเกิดเป็นอสุรกายเราก็ไม่สามารถที่จะทราบล่วงหน้าได้ แต่คติในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า คนเรานั้นน่ะ ถ้าเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ถ้าจิตใจผ่องใส จิตใจสะอาดไม่ขุ่นมัว ก็จะไปสู่สุคติท่านบอกว่าอย่างนั้น คำว่าสุคติคืออะไร สุคติก็คือไปสู่ที่ดีๆไปเกิดที่มันดี นะ อันนี้เนี่ยท่านบอกว่าอย่างนั้น แต่ถ้าจิตใจเศร้าหมองจิตใจขุ่นมัว ก็จะไปสู่ทุกขติ ไปสู่ที่ไม่ดี นี่เพราะฉะนั้น ท่านได้กำหนดไว้อย่างนั้นว่าคติของคนเรานั้น มีอยู่สองประการดังที่กล่าวมาแล้ว ในสิ่งเหล่านี้ ท่านเรียกว่าอนิมิตตกถา คือสิ่งที่เราไม่รู้ไม่ทราบล่วงหน้า ดังที่กล่าวมาแล้ว คุณฉลามเอื้อไพจิตรนี่ก็เหมือนกัน อย่างที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า ท่านก็ไม่ทราบล่วงหน้าว่า ท่านจะถึงแก่กรรม แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าท่านจะไปที่ไหนนะแต่ถ้าเราจะให้การวิเคราะห์ พินิจพิจารณา เราก็ต้องวิเคราะห์ตามที่อาตมาได้ชี้แจงมาเมื่อสักครู่นี้ว่า ถ้าจิตใจผ่องใสก็จะไปสู่สุคติถ้าจิตใจขุ่นมัวก็จะไปสู่ทุคติ ท่านบอกว่าอย่างนั้นนี่คติที่ไปของมนุษย์เราเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเรื่องความเป็นความตายนี้นะมันกำหนดไม่ได้ อยู่บนอากาศเราก็ตายอยู่ในมหาสมุทรเราก็ตาย แม้แต่อยู่ในถ้ำเราก็ตายท่านบอกว่างั้นนะอันตริเขนะสมุทธมัชเช นะปัปพตานังวิวลังปวิสสะ มนุษย์เราจะอยู่ในท่ามกลางแห่งอากาศ จะอยู่ในท่ามกลางแห่งมหาสมุทร หรือ อยู่ในถ้ำ ซ่อนอยู่ในถ้ำก็ไม่พ้นความตายท่านบอกว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายที่มา ในงานศพในวันนี้นะ ทางพุทธศาสนาท่านได้กล่าวไว้ว่า บุคคล ที่จะมาในงานศพนั้น เพราะมีสาเหตุอยู่ห้าประการ คือหนึ่ง บุคคลผู้ที่ล่วงลับไปนี้เนี่ย เขาได้ทำคุณงามความเขาได้ให้ความดีได้ให้อะไรแก่เราซึ่งภาษาบาลีว่าอะทาสิเม เขาได้ให้สิ่งนี้แก่เรา อากาสิเมประการที่สอง เขาได้กระทำสิ่งนี้แก่เรา ประการที่สามเขาเป็นญาติกับเรา ประการที่สี่มิตตาเขาเป็นบุคคลที่เราเคารพนับถือ ประการที่ห้าสขาจเมก็คือเขาเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสรัง บุคคลผู้เป็นบัณฑิต ในเมื่อระลึกได้ถึง สิ่งห้าประการดังที่กล่าวมานี้แหละ ถึงได้พากันมาทำทักษิณานุปทาน ก็คือมาร่วม บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่บุคคลผู้ที่ล่วงลับไปนี้ เพราะสาเหตุห้าประการดังที่กล่าวมาแล้วว่า บุคคลที่ล่วงลับไปนี้เนี่ย เมื่อเขามีชีวิตอยู่เขาได้ให้สิ่งนี้แก่ ภรรยาได้ให้สิ่งนี้แก่ลูกได้ให้สิ่งนี้แก่พี่แก่น้องได้ให้สิ่งนี้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่สังคม นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองอากาสิเม เขาได้กระทำสิ่งนี้ ต่อลูกต่อภรรยา ต่อพี่ต่อน้องต่อญาติมิตรทั้งหลาย ต่อสังคมก็ได้ทำมาโดยตลอดนี่คุณฉลามนี้เนี่ยอาตมาก็รู้ ว่าเขาได้ทำอะไรให้แก่บ้านเมืองให้แก่สังคมเนี่ยอาตมารู้ดีนะเพราะว่าได้ร่วมประชุมร่วมอะไรจัดงานของจังหวัดเนี่ยหลายครั้งเจอกันหลายครั้งนะงานสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้นะงานบุญพระเวทงานบุญอะไรต่างๆนี่ก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลก็อยู่ในหลักธรรมที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ว่าอากาสิเมได้กระทำสิ่งต่างๆต่อสังคม และนอกจากนั้นญาติ เป็นญาติญาตินั้นมีอยู่สองประการคือหนึ่งญาติโดยสายโลหิต ญาติโดยสายโลหิตของคุณฉลามก็คือมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานนี่ มีพ่อมีแม่นี่คือญาติโดยสายโลหิตญาติอันที่สองก็คือญาติธรรม ญาติธรรมอาตมาเนี่ยก็เป็นญาติธรรมกับคุณฉลาม ทำไมถึงเรียกว่าญาติธรรมก็เพราะอาศัยหลักธรรมในทางพุทธศาสนาคือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันที่มาในงานศพของเขาในวันนี้นะ ก็เพราะมีความเอื้อเฟื้อต่อกันเป็นญาติธรรมต่อกันถึงได้พากันมาเป็นจำนวนมากอย่างนี้นะและนอกจากนั้นก็เป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนเป็นที่เคารพนับถือของภรรยาที่เคารพนับถือของพี่ของน้อง ของทุกคนเรียกว่ามิตรตาเป็นผู้ที่เราเคารพนับถืออันสุดท้ายก็คือ คุณฉลามเอื้อไพจิตรนี่ก็คือเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกับพวกเราทั้งหลายนั่นเองความหมายเป็นอย่างนั้นถึงได้มาในงานศพในวันนี้นี่ทีนี้เรามาแล้วเราได้อะไร การมางานศพนั้นอันสุดท้ายต่อไปนี้ก็คือหนึ่ง ได้มาเห็นความดีของผู้ตายนี่ประการที่หนึ่งความดีอะไรนั้นอาตมาไม่ต้องบรรยายท่านทั้งหลายรู้อยู่แก่ใจนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองได้มาเห็นความดีของผู้ที่ยังอยู่ ผู้ที่ยังอยู่คือใครก็คือภรรยาน้องน้องสาวน้องชายหรือ ญาติพี่น้องทั้งหลายที่ยังอยู่นี่แหละได้มาเห็นคุณงามความดีของญาติของคุณฉลามนะที่ยังมีชีวิตอยู่นะอันที่สามที่เราได้ก็คือได้มาเห็นสัจธรรมได้มาเห็นความจริง เมื่อก่อนคุณฉลาม จะไปไหนมาไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้หมด แต่สุดท้ายเป็นยังไงก็นอนอยู่ใน หีบไม้สี่แผ่นที่เราเห็นนั่นแหละนี่คือสัจธรรมก็อยู่ตกอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตานี่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะได้มาเห็นสัจธรรมได้มาเห็นความจริง พวกเราก็จะเป็นเหมือนกับคุณฉลามนี่แหละสุดท้ายนะเป็นอย่างนั้นนะและนอกจากนั้นก็ได้ ประพฤติธรรมก็คือได้ประพฤติความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ซึ่งกันและกันนี่แล้วก็ได้มีความสามัคคีธรรม สามัคคีธรรมก็คืออะไรมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันผู้ที่เป็นเพื่อนผู้ที่เป็นญาติผู้ที่เป็นพี่เป็นน้องก็ช่วยงานนี้ทุกคนนี่เรียกว่ามีสามัคคีธรรมมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนี่สิ่งที่เราได้ในงานศพในวันนี้เอาละวันนี้การแสดงพระธรรมเทศนาอิมินากตะปุญเยนะบุญกุศลส่วนใดที่คุณฉลามเอื้อไพจิตรได้กระทำไว้เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่บุญกุศลส่วนใดที่ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลายนะได้มาทำไปมาบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงดังที่กล่าวมานี้จงได้เป็นพระปัจจัยนำไปซึ่งดวงวิญญาณของคุณฉลามเอื้อไพจิตรได้ไปสู่ สุคติในสัมปรายภพหากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ท่านเจ้าภาพ ท่านทั้งหลายที่มาร่วมในพิธีงานฌาปนกิจศพของท่านในวันนี้จงมีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณสารสมบัติทุกๆท่านทุกๆคนดังชี้แจงแสดงมาในอนิมิตกถาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้